เขตอนุรักษ์ธรรมชาติเต่าทะเลแห่งชาติฮุ่ยตงที่เมืองฮุ่ยโจว มณฑลกวางตุ้ง ได้นำเต่าทะเลจำนวน สี่สิบสาม ตัวที่ผ่านการปรับตัวให้คุ้นชินกับธรรมชาติแล้ว ปล่อยคืนสู่ท้องทะเล โดยเต่าทะเลที่ถูกปล่อยสู่ธรรมชาติในครั้งนี้ ล้วนแต่เป็นเต่าที่เพาะเลี้ยงโดยเจ้าหน้าที่ในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ อีกทั้งยังได้ผ่านการปรับตัวเพื่อให้คุ้นชินกับธรรมชาติ ในฐานการปรับตัวธรรมชาติสำหรับเต่าทะเลเป็นเวลาเกือบหนึ่งปีด้วยค่ะ พวกมันมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีทักษะในการเอาตัวรอดในธรรมชาติ สามารถดำรงชีพและหาอาหารได้ตามปกติ เจ้าหน้าที่ของเขตอนุรักษ์ได้ติดเครื่องติดตาม และระบุตำแหน่งเอาไว้บนหลังเต่าของเต่าทะเลบางส่วน ซึ่งจะสามารถระบุตำแหน่งติดตามเส้นทางการเคลื่อนไหวของเต่าทะเลได้ ภายในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ทำให้เข้าใจถึงพฤติกรรมของการย้ายถิ่นของเต่าทะเลมากขึ้นค่ะ นี่ถือเป็นการปล่อยเต่าทะเลที่เพาะเลี้ยงโดยมนุษย์สู่ธรรมชาติ หลังจากผ่านการปรับตัวมาแล้วนะคะ โดยมีจำนวนของเต่ามากที่สุดครั้งหนึ่งในประเทศจีนอีกด้วยค่ะ เขตอนุรักษ์แห่งนี้จะดำเนินการนำเต่าทะเลมาปรับความคุ้นชินให้เข้ากับธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับติดตามการใช้ชีวิตในท้องทะเลของบรรดาเต่าที่ถูกปล่อยออกไป เพื่อเดินหน้าปกป้องระบบนิเวศในท้องทะเลด้วยค่ะ